สำหรับใครที่งงนะครับนี่คือ LarvaHeroes สามครับผมหรือผมพูดสลับกันช่างมันแต่ เอ่ออย่าอย่างงเลยแล้วกันนะเพราะว่า เออ อี พี สองมันมัน มันเกินเยียวยาผมก็เลยตัดออกไปโอ้โหนี่น่าจะเป็นแท้งตัวสุดท้ายและตัวที่โหดที่สุดในเกมนี้เอา ไอ้เจ้านี่ดีกว่าแต่เราต้องเอาตัวออกเพราะว่า เนี่ย มันใช้สล็อตแบบ มันเราซื้อไม่ได้มัน สล็อตเราจำเป็นจะต้องไปใช้อย่างอื่นนะนะไอ้ทั้งสองแสนต้องเก็บเงินซื้อดีต่อไปแน่ๆ แต่ก่อนอื่นขอเอา ไอ้หอยทากดีกว่าโจมตีเจ็ดร้อยเลือดสี่พันเมื่อเทียบกับรถของเรานะ เมื่อเทียบกับรถของเรานะสี่พันอ้าวก็สี่พันนี่วะ อ๋อไม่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 อันนี้รถมันเลี้ยวสิบเจ็ดอ่า แต่เจ้านี่เลี้ยวหนึ่งอ่ะยังไม่ซื้อเลยถ้าอัพไปเลี้ยวสิบเจ็ดเหมือนกันก็คงจะปาไปห้าหกพันเพื่อก็เจ็ดแปดหรือเป็นหมื่นเลยละมั้ง แล้วผมจะเก็บตังค์ซื้อแท้งดิโอ้โหก็ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรเอาละ เรามาต่อกับด่านน้ำพุกันเลยครับผมนี่นี่ นี่ด่านนี้เลยดีกว่า มาดูสิ อุ้ยห้าสิบก็ก็แพงอยู่นะ <laughs> มาแล้ว นี่คือ ฮีโร่ฮีโร่ย้อมสี อ่าฮะ มันผลักไหมมันไม่ผลัก มันเอาโล่กระแทก แต่เอาโล่กระแทกแรงกว่าการฟ้าง ก็แปลกดีเหมือนกัน เอาเท่านี้ พอ ห้าพัน กับโจมตีแปดร้อยก็โจมตีได้ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราแล้วนะพอผมโจมตีก็ประมาณพันกว่าพันนิดๆนะโอ้ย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 วิ่งหนีไม่ทัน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  โอเคโอ้โหทำไมวิ่งช้าลงเยอะเลยอ่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ๋อรู้แล้วไอ้หมอกนี่เอง น่าจะเป็นเพราะหมอกทำให้เราวิ่งช้าลงเมื่อกี้เห็นแวบๆถ้าสังเกตดูดีๆ หรือเปล่า โอ้โหมันมาเยอะเลย โอ้โห อุ้ย สู้เขาเราน้อยทาก เรียบร้อย มาคราวนี้ master ดูสิ นี่ เดินเร็วยิงเนี่ย เอ้ยใคร ใครทำอะไร โอ้ยมีคนเล่นกีตาร์โอ้ยใจดี อาจารย์แดงไม่ใช่ อุ้ยหมีแดงมาอีกเอ้าอาจารย์แดงก็หมีแดงเอ้าเลยล่วงนาน ตัวตะปบไปเลยไอ้ ไอ้ทากแดง มันไหลแดงยังวะ อาจารย์มาอีกแล้ว ไม่ โอ้โหเป็นเยอะมาก นำทีมโดยอาจารย์แดงเอาตายไปแล้วโอ้โห มันดันผมมาถึงหน้าป้อมแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเอามาดูสิกองทัพนี้จะไหวกันไหม อืมมาเยอะมากมาเยอะมากไงไง อ่ะยังไง ดู เรามีกันอยู่แค่นี้อ่ะดูสิไหวไหม เหลือแต่ไอ้มัมมี่ตัวใหญ่เนี่ย อ่ะ อ่าฮะ ยังไง ไหวไหม ผมว่าไหวอะ ผมว่าไหวนะ อืมโดนอีก เอา อาจารย์อย่าเพิ่งมา มันไม่ใช่เวลา บอกว่าเจ้าน้องระเบิดคงจะไม่แพง แบบหมายถึงราคาวางอะ เออดันนี่ นี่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 เปล่าวะอันนี้อะไรมั้ง มา เอ้า ไม่ ได้แล้วระเบิด ออกไปเลย น่ารักดี โจมตีมัน โจมตี อ้าว อุ้ย ล้มเลยเหรอ คุ้มกันก่อน เฮ้ย อย่าต่อยน้อง อุ้ย ล้ม เอาตายอีก เอา ไป <laughs> ไประเบิดมันระเบิดแล้ว โอ้โหโอ้โห ระเบิด โอ้โห ดูรุนแรงดี จัง ระเบิดแล้วระเบิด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 เร็วเร็วเร็ว ตูมโอ้โหโดนตัวเดียว มาแล้วแพ้แน่เลย โอ้ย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 ระเบิดแล้วเอาตายโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้โหเจ็ดร้อย มันเอาผมอีกแล้ว ผมเล่นโหมด master ไม่ได้แล้ว มันแรงมันรุนแรงมันโหดร้ายเกิน เกินมนุษย์มนาเออมันไม่ใช่มนุษย์ด้วยว่ะลืม ว่าเดทโจมตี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 เอาเลยทำลายมันทำลายมันเต้นท่าประหลาดโยยวน <laughs> เร็ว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  เต้นก็รีบโจมตีรีบเร็วอีกเดียวทันเดียวพันเดียวเร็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 วนั่นแหละโอเคผมว่ามันไหวจริงๆยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน เอาธรรมดาก่อนแล้วกันเอ้ยบอส <laughs> บอสธรรมดาเราไม่เล่นหรอกนี่ต้องเล่นอันนี้หมด normal ไปเลยบอสครับบอสเลือดแสนหนึ่ง นี่นี่ตีฟรีตีฟรีนี่นี่นี่ <laughs> สวัสดีบอสสวัสดีครับบอส โอ้ยเดินแล้วเดินเดินเดินแล้ว เฮ้ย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  อะไร ยะไม่มีโดนสมหน้า คลื่นคำราม มีเกียรติการกรีดร้อง เฮ้ยไอ้แฟรงเก้นมันกรีดร้อง น่ากลัวเชียวเลือดเหลือแค่สามหมื่นเองอะ <laughs> เชียวเชียว <laughs> อ้าว เฮ้ยเริ่มคลั่งแล้วว่ะ อืม เฉยๆนี่เจอเจอน้องระเบิดไปปิดท้ายพระเอกในงานนี้นะ <laughs> เฮ้ย รถ เอ้ย รถ เฮ้ย สุดยอด นี่สินะ แสงสว่าง แสงสว่างนำทางรถทำไมไม่เดินไปอีกอะ เออ นี่เดินไปนี่แหละ สุดยอด แสงสว่าง ยังไงก็ต้องชนะกับไอ้ศาสตร์มืด ไอ้สิ่งมืด สิ่งชั่วร้าย ที่มาทำลายล้างโลกนี้ เอาเดินไป จบ เรียบร้อย ควันมาก็ไม่ทันแล้ว <laughs> เดี๋ยว ไอ้รถที่มันบั๊กอะไรของมันเนี่ย มันยืนจอตรงนี้เนี่ย ไม่ยอมเดินไปสักทีเนี่ย เออ แต่ก็ชนะ อ้าว คือช่างมันเถอะ <laughs> คุ้มกันอีหนู มันได้เลย ได้ได้ได้เลย ได้เลย ไม่ต้องพึ่งพาลูกน้องด้วย เอามา เย่ แต่มันมีพิษ ขอเอารถคันดึง เฮ้ย ขอรถสองคัน แค่นั้น เดี๋ยวผมจะลองดู นะ เหมือนกับว่า เออ ก็ ก็ไหวอยู่นั่นแหละ เออ โอ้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  ไหวก็บาแล้ว ตัวรถพังแล้วเนี่ย รถมา เอ้ย ก็ไหวอยู่ เออ ก็ไหวอยู่ มองมา มองมา <laughs> เร็วอัพ แต่ damage เพิ่มขึ้นหลักสิบเอง ได้จะเพิ่มเป็นหลักร้อย และเจ้านอนรถนอนผมเมื่อกี้พัง แล้วผมก็เอาตัวใหม่มาพอดีเป็นไง โคตร โคตรพอดี โคตรเด็กโคตรพอดี แล้วก็ชนะไปในที่สุดใช่ไหม ใช่ครับผม <laughs> สวัสดีสไปเดอร์แมน <laughs> น่ารักดีว่ะ โอ้ย เสียงปล่อยใหญ่น่ารักดี <laughs> โจมตีระยะไกล อยู่ข้างหลังกันนี่ <laughs> ชอบเสียงปล่อยใหญ่ว่ะ มันโจมตีเท่าไหร่วะเนี่ย โจมตีเจ็ดร้อย โอเค มาแล้ว wave attack ไหวไหม อุ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้โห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  โอ้โหโหโหโดนเลย <laughs> พ่อค้าขายไอติมข้างบนนั้นน่ะช่วยด้วย มีแมลงกำลังโดนโจมตี เอ้ย จะเดินไปทำไม โอ้ย สะสมน้องระเบิดกัน <laughs> โอ้ ฆ่าหมีแดงได้ไทยเวกครั้งเดียว เอาเลย เออ เรียบร้อยแตก <laughs> ไม่แตกก็ล้มอ่ะ เอาง่ายๆ โอ้ ผมยังตีทีเดียวไม่แตกเลย เอา เอาแค่นั้นคิดได้ง่าย ระเบิดแล้ว โอ้โห เฮ้ย ชอบชอบชอบ ผมตัวส่วนตัวผมชอบระเบิดจะแล้วอะไรเงี้ย ระเบิดแล้ว ชอบเอฟเฟกต์ ชอบเสียงนะ ระเบิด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  โอ้ย เหลือแต่ไอตัวตีระยะไกลทั้งนั้นเลย ระเบิดระเบิด ระเบิด เออ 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 อ๋อไม่ แล้วเหลือแค่เจ็ดหมื่นชิลชิบหาย ตามีเลเซอร์ไหม ไม่มีด้วย โอเค ดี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  <laughs> ให้ผมแกล้งแล้วหน่อย มันถ้ามันทุบใช่ไหม เวลามีคนเข้าไปใกล้ แล้วผมวิ่งเข้าแล้ววิ่งออกอะ เอ้าไม่ถูกอะ อุ้ย ไม่โดนโสหน้า <laughs> อุ้ย แต่กระแทกว่ะ โอ้ เฮ้ย เดิน เดินเข้าไปเข้าไป น้อยเดียว เออ ตายสักที เรียบร้อยครับผม